สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าพื้นฐานของการทำการตลาดสำหรับผู้ที่สนใจการตลาดออนไลน์นะครับ เรื่อง Customer Persona แล้วก็ Customer Journey ในประสบการณ์ของผมผู้ประกอบการคนที่ทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี หลายท่านก็ไม่ได้จบด้านการตลาดมาครับ แต่เราอยากจะทำในสิ่งที่เรารักหรือเป็นความเชี่ยวชาญของเรา เพราะงั้นความรู้ด้านการตลาดในสมัยใหม่มันมีผลมากเลย เพราะงั้นผมจึงทำวิดีโอตัวนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาข้อมูลพื้นฐานด้านการตลาด มาดูก่อนว่าเหตุผลทำไมผมถึงอยากจะเล่าเรื่อง Customer Persona และ Customer Journey ครับ Customer Persona เนี่ยจะเป็นกรอบให้คุณลงลึกไปถึงลูกค้าของคุณไปดูว่าข้อมูลเข้าใจลูกค้าของคุณมากขึ้น ผลวัตถุประสงค์สูงสุดเลยที่ผมอยากได้อยากจะได้จาก Customer Persona ก็คือถ้าเราทำการตลาดออนไลน์เขียนโพสต์บน Facebook หรือทำคอนเทนต์ต่างๆ เราอยากให้คอนเทนต์ตัวนั้นน่ะมี Impact ต่อลูกค้า ผมใช้คำว่าไปกระแทกส่งไปกระแทกหน้าลูกค้าได้เลย เพราะเรารู้ข้อมูลเชิงลึกแล้ว เพราะงั้นการที่คุณจะส่งโพสต์ไปกระแทกหน้าลูกค้า เพื่อจะดึงดูดความสนใจของลูกค้าเนี่ย คุณต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าเขามีปัญหาอะไร ต้องการอะไรคาดหวังอะไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้ Customer Persona เนี่ยตอบโจทย์ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ส่วน Customer Journey เป็นของคู่กันนะครับสำหรับประสบการณ์ผม คือเส้นทางที่ลูกค้าเดินมาหาเรา เมื่อลูกค้ามาซื้อสินค้ากับเราหรือโทรมาคุยกับเรา ไลน์ ไลน์ โอ เอ มาหาเรา Message มาเนี่ยเขามาได้ยังไง เราอยากจะรู้ว่าลูกค้าเจอเราที่ไหนทำไมถึงมาซื้อสินค้ากับเรา เป้าหมายสูงสุดก็คือเราอยากจะตามกับตามรอยกลับไปในเส้นทางที่ลูกค้ามา แล้วไปปรับปรุงเส้นทางให้มันราบรื่นมากที่สุด ยิ่งเราสามารถทำให้ลูกค้ามีความสะดวกสบายราบรื่นได้เมื่อเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะปิดการขายจากลูกค้าก็มีมากขึ้น เพราะงั้นเลยเป็นสองเรื่องคู่กันที่เวลาที่ผมจะเล่าเรื่องพื้นฐานการตลาดเนี่ยผมจะเอาสองเรื่องนี้มาคู่กันนะครับก็คือ Customer Persona แล้วก็ Customer Journey คราวนี้มาดูทีละตัวครับ Customer Persona คืออะไร ผมก็แบ่งออกมาง่ายๆ มีอยู่อยู่ห้าเรื่องใน Customer Persona หนึ่งก็คือโปรไฟล์ตัวแทนลูกค้าเป้าหมายนะครับก็ประมาณว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะสะดวกใจอยากจะตื่นเช้ามานั่งทำงานเลย ถ้าผมสามารถหาลูกค้าถ้าผมรู้ว่าลูกค้าที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นลูกค้าในฝันของผม ลูกค้าในฝันของผมนั่นคือ Customer Persona ผมอยากได้ลูกค้าแบบนี้แหละงั้นเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเออลูกค้าในฝันของคุณคือใคร เราจะสร้างขึ้นมาเป็น Persona เพื่อที่จะเอานำไปใช้ในการทำการตลาดนะครับ Customer Persona ข้อสองนะครับคือเป็นการรวบรวมข้อมูลเชิงลึก คราวนี้เวลาผมถามคุณว่าลูกค้าของคุณคือใคร ผู้ ประกอบการหลายท่านก็อาจจะบอกว่าเออเพศอะไรอายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดไหน สถานะครอบครัวเป็นอย่างไร นั่นเป็นข้อมูลพื้นฐาน แต่ในเรื่อง Customer Persona หรือลูกค้าในฝันเนี่ยผมอยากให้คุณลงลึกเข้าไปอีก ว่าลูกค้าเนี่ยเขามีปัญหาอะไร เขามีความคาดหวังอะไร เขามีไลฟ์สไตล์มีความสนใจอะไรแบบไหน สิ่งเหล่านี้นี่แหละที่จะเป็นข้อมูลที่จะช่วยคุณในการทำการตลาดออนไลน์ได้ดีมากขึ้น ซึ่ง Customer Persona จะเป็นตัวตีกรอบให้คุณไปหาข้อมูลเหล่านี้ พอคุณได้ข้อมูลแล้วข้อ สาม ก็คือมันจะช่วยทำให้คุณสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าคุณทำการตลาดออนไลน์ด้วยตัวคุณเองอาจจะไม่พบปัญหา แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณอยากจะให้ใครมาช่วยงานคุณยกตัวอย่างเช่น คุณมีคนทำกราฟิก คุณจ้างฟรีแลนซ์เขียนคอนเทนต์ หรือมีน้องๆในในทีมของคุณช่วยตอบไลน์ช่วยโพสต์บน Facebook เนี่ยการมี Customer Persona เนี่ยอาจมันจะทำให้แต่ละคนเนี่ยเข้าใจกลุ่มเป้าหมายลูกค้าได้ตรงกัน ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะมีลูกค้าในฝัน แล้วผมก็เขียนรายละเอียดของลูกค้าในฝันเลย ลูกค้าในฝันผม ผมตั้งชื่อเลยชื่อเถ้าแก่น้อย แล้วก็จะมีรายละเอียด เดี๋ยวคุณจะเห็นรายละเอียดของมัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานร่วมกับคนอื่นๆ จ้างทำให้ให้กราฟิกทำภาพ หรืออาจจะมีฟรีแลนซ์มาช่วยทำยิง ad บน Facebook อะไรแบบนี้ หรือมีเอเจนซี่โฆษณาก็ตาม มันสามารถทำให้เราสื่อสารกันได้คล่องแล้วมีประสิทธิภาพมากขึ้น เอ๊ะวันนี้นะ เราจะทำโฆษณาเจาะไปหาเถ้าแก่น้อย กลุ่มลูกค้าเถ้าแก่น้อย พอนึกภาพออกไหมครับ นั่นคือข้อ สาม ทำให้คุณสามารถสื่อสารกับทีมงานของคุณได้ดีมากขึ้น ข้อ สี่ นะครับ ข้อนี้สำคัญมากเลย ช่วยให้ระบุความต้องการและเป้าหมายของลูกค้าได้ชัดเจน อย่างที่ผมเริ่มต้นว่าการที่มี Customer Persona เนี่ยลึกๆแล้ววัตถุประสงค์จริงๆ คือเราต้องการรู้ว่าลูกค้ามีปัญหาอะไร และเราสามารถที่จะสื่อสารกับลูกค้าได้ตรงจุดมากขึ้น โอกาสที่จะปิดการขายได้มากขึ้น การมี Customer Persona เนี่ยมันจะช่วยตรงจุดนี้แหละครับ เพราะเราต้องโดนกรอบของ Customer Persona เจาะลึกลงไปหาปัญหาของลูกค้าให้ได้ และสุดท้ายพอได้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันก็จะทำให้คุณง่ายขึ้นในการที่จะสร้าง Customer Journey หรือต้องการที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมว่าเออแล้วลูกค้าเส้นทางของลูกค้าที่เดินเข้ามาหาคุณเป็นอย่างไรมาจากไหนบ้างนะครับ นั่นเป็นรายละเอียดของ Customer Persona ลูกภาษาไทยน่าจะเรียกลูกค้าสมมุติ แต่ผมเรียกลูกค้าในฝันแล้วกันนะครับ คราวนี้เข้าใจอันนั้นแล้วเออ Customer Persona นะคือเราต้องการจะเก็บข้อมูลลูกค้า มีข้อมูลอะไรบ้างที่ควรจะอยู่ใน Customer Persona ข้อมูลแรกนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ข้อมูลพื้นฐานหรือเรียกว่า demographics นี่เป็นข้อมูลเบสิกทั่วไปครับ เวลาผมถามคุณว่า ลูกค้าของคุณคือใครคุณตอบได้ทันทีเลยครับ ลูกค้าเพศอะไรอายุเท่าไหร่อาชีพอะไรอยู่แถวๆไหนจังหวัดไหน สถานะครอบครัวเป็นยังไงรายได้เป็นอย่างไร นั่นคือข้อมูลพื้นฐาน ซึ่งในสมัยใหม่นี้ถ้าคุณทำการตลาดออนไลน์ให้ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยแค่นี้ไม่พอครับ สิ่งที่คุณต้องทำต่อคืออันที่นี้ครับ อันที่สองครับ พฤติกรรมของลูกค้าการใช้ชีวิตของลูกค้าไลฟ์สไตล์แล้วก็ interest ของลูกค้านะครับยกตัวอย่างเช่นผม ผมขายครีมกันแดดครีมกันแดดผมเนี่ยราคาแพงมากเลยหลอดแถวแถวแปดร้อยกว่าบาท เพราะงั้นสมมุตินะครับ เวลาผมสมมุติผมจะยิง ad Facebook เนี่ยผมอาจจะยิง ad ไปหาผู้หญิงที่อยู่ในตำแหน่งบริหาร เพราะผมต้องการคนที่มีเงินเดือนเยอะๆ สนใจชอบถ้ากินถ้าทานกาแฟต้องดื่มกาแฟ Starbucks ถ้าจะทานอาหารเขาน่าจะชอบประมาณอาหารญี่ปุ่นเห็นไหมครับ ถึงแม้แต่ถึงแม้ว่าผมจะขายครีมกันแดดแต่บางทีความสนใจไลฟ์สไตล์ของเขาเราก็ดูด้วย เพราะงั้นคุณก็ต้องกลับไปดูว่าลูกค้าของคุณมีพฤติกรรมมีไลฟ์สไตล์แบบไหนไลฟ์สไตล์ในความคิดผมเป็น key สำคัญที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเข้าใจลูกค้าได้มากขึ้น และทำให้ส่งคอนเทนต์หรือส่งโฆษณาไปหาลูกค้าได้ตรงจุดมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันควรจะอยู่ใน Customer Persona ของคุณด้วย อีกอันนึงที่จำเป็นคือพฤติกรรมการซื้อหรือ buying behavior คุณน่าจะต้องรู้ว่าลูกค้าของคุณน่ะส่วนใหญ่แล้วซื้อสินค้าอะไร พอซื้อสินค้าอันนี้แล้วซื้อซ้ำเมื่อไหร่ ซื้อสินค้าตัวนี้แล้วซื้ออะไรเสริมบ้าง สิ่งเหล่านี้คุณต้องเริ่มจะต้องทำเป็นระบบ ถ้าคุณมีระบบ ซี อาร์ เอ็ม มีระบบบัญชีที่เก็บข้อมูลอันนี้อยู่แล้วก็ดีเลย เป็นส่วนหนึ่งของ Customer Persona แต่ถ้าคุณยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยผมคิดว่าคุณจำเป็นต้องเริ่มที่ต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคอมพิวเตอร์เป็นซอฟต์แวร์ก็ได้ครับ ใช้สมุดจดอย่างนี้ก็ได้ แต่ทำให้คุณคิดเป็นระบบมากขึ้น เพราะการที่จะคิด Customer Persona ในความคิดผม ผมไม่อยากให้คุณเดาคาดเดาจากประสบการณ์ อะไรที่เก็บเป็นข้อมูลได้เราจะเก็บเป็นข้อมูลให้ได้มากที่สุด เพื่อจะทำให้เราได้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นจับต้องได้นะครับ งั้นจากวิดีโอตัวนี้ถ้าคุณซื้อไอเดียผมเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยคิดเป็นระบบมากขึ้น พอไปทำอะไรต่อยอด คุณจะได้รู้ว่าอ๋อคุยกับลูกค้าต้องทำอะไรต่อนะครับ ข้อมูลต่อไปคือช่องทางที่ลูกค้าใช้ อันนี้แหละครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้หลาย ๆ ท่านฟังว่า สมมุติว่าเราใช้ Facebook ใช้ TikTok เป็นประจำ มันก็ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าจะใช้เหมือนเรานะครับ แต่ละคนมีความชอบในแพลตฟอร์มที่ต่างกัน เราก็ต้องไปดูลึกเลยว่าลูกค้าเราส่วนใหญ่เขาไปในแพลตฟอร์มไหน ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะคุ้นเคย Facebook TikTok อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไปดูในลูกค้าของคุณเขาอาจจะไป YouTube ไหม ไปแพลตฟอร์ม Lemon แปด คุณอาจจะไปหาข้อมูลต่อ Lemon แปด คืออะไร เพื่อเราจะได้นำมาปรับใช้ในกลยุทธ์การตลาดของเรา ก็คือช่องทางตัวนี้ต้องอยู่ใน Customer Persona ด้วย และสุดท้ายสำคัญที่สุดคือ ความต้องการและก็ปัญหาที่เรียกว่า needs และก็ pain point เพราะเนี่ยคือสิ่งสุดท้ายที่เราอยากได้เลย การที่เราสร้าง Customer Persona ก็เพราะว่าเราต้องการรู้ให้ได้ว่าลูกค้ามีปัญหาอะไร เพื่อเราที่จะเพื่อเราจะได้นำเสนอว่าความเชี่ยวชาญของเราสินค้าของเราบริการของเราสามารถช่วยลูกค้าได้นะครับนี่เป็นข้อมูลที่คุณควรจะเก็บใน Customer Persona โอเคอนันต์จะเก็บยังไงดี ผมเอาวิธีง่ายๆให้กับคุณ ผมมองภาพว่าคนที่ดูวิดีโอผมตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ทำธุรกิจใหญ่มากนะ เป็นธุรกิจใหญ่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้นอาจจะมีงบประมาณที่จำกัดจะให้ไปซื้อซอฟต์แวร์อะไรมากมายก็อาจจะเป็นไปได้ยาก งั้นผมก็บอกว่าเอ้ยงั้นไอเดียในการเก็บข้อมูลตะกี้เนี่ยก็ไม่ยากเหมือนกัน ผมผมนำเสนอ ห้า ไอเดียนะครับ ไอเดียแรกอะคุยกับลูกค้าโดยตรงเลย ปกติคุณน่าจะโทรศัพท์รับโทรศัพท์คุยกับลูกค้าอยู่แล้ว คุยกับลูกค้าใน Messenger ใน ไลน์ โอ เอ แต่คราวนี้บทสนทนาต้องเปลี่ยน เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าหลังจากคุยกับลูกค้าแล้วเราจะเก็บข้อมูล Customer Persona ของเรา เพราะเราจะไปสร้างลูกค้าในฝันของเราทำเป็นข้อมูลเอาไว้ งั้นการคุยอาจจะเปลี่ยน นะครับ ลูกค้าโทรมาอาจจะต้อง มีรบกวนสอบถามหน่อย ลูกค้าทำอาชีพอะไรอาจจะต้องไปนอกเรื่องที่มันอยู่ใน Customer Persona ของเรา เห็นเราจากช่องทางไหนคะ ลูกค้าต้องการเอาสินค้าหรือบริการเราไปไปทำอะไรคะ มันแก้ปัญหาตรงไหนของลูกค้า เราอาจจะต้องถามอะไรเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมครับ มันไม่ได้ยากเลย เพียงแต่ ให้คุณรู้ว่าข้อมูลที่ต้องการคืออะไร หรือข้อที่สอง ใช้แบบสอบถาม คุณอาจจะส่งเข้าไปเป็นใน ไลน์ กลุ่ม ไลน์ โอ เอ กลุ่มของลูกค้าของคุณทำเป็น Google Form ก็สามารถทำได้นะครับ จากประสบการณ์ผมตอนแรกผมก็ทำอย่างนี้เหมือนกันกับลูกค้าปัจจุบันของผม ตอนแรกผมก็ไม่นึกว่าลูกค้าเขาจะตอบคำถามของเรา แต่ทีม Marketing บอกว่าลองทำดู น่าอาจจะเป็นไปได้ ซึ่งก็เป็นไปได้จริงๆ ลูกค้าที่เขาคาดหวังให้เราทำบริการหรือทำสินค้าให้ดีมากขึ้น เขาก็เต็มใจที่จะสะดวกใจที่จะตอบคำถาม เพราะเขารู้ว่าถ้าเราทำได้ดีขึ้นก็เป็นประโยชน์กับตัวเขา งั้นคุณอาจจะต้องลองครับว่าใช้แบบสอบถามนี่แหละ อย่าเพิ่งคิดว่าลูกค้าจะไม่ตอบ เพราะผมเคยคิดแล้ว สุดท้ายลูกค้าตอบครับ ใช้แบบสอบถามแบบง่ายๆก็ได้ หรือสาม ถ้าคุณมีระบบอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปดูในระบบ ซี อาร์ เอ็ม ของคุณ ระบบบัญชีของคุณ ดูประวัติการซื้อ ดูพฤติกรรมการซื้อถ้าคุณยังไม่มี ผมคิดว่าหลังจากวิดีโอตัวนี้คุณอาจจะต้องเริ่มแล้ว ถ้ายังไม่ใช้ระบบก็ใช้สมุดก่อนก็ได้ครับ แต่ต้องจดเป็นระบบคุณต้องคิดมะคิดมากขึ้นว่ากระบวนการทำงานของคุณจะทำอย่างไร ให้คุณสามารถเก็บข้อมูลเหล่านี้ได้ เพราะข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญในการทำการตลาดออนไลน์นะครับเนี่ยผมก็เป็นข้อสามไว้ทำฐานข้อมูลแล้วก็ประวัติการซื้อ อันที่สี่คุณอาจจะอันนี้ง่ายมากเลยครับสำรวจคอมเมนต์ในโซเชียลก็ประมาณว่าคุณไปส่องใน โซเชียลมีเดียต่างๆ ในเพจของคุณใน TikTok ของคุณดูซิว่าลูกค้าเขาพูดอะไรบ้าง เขาบ่นอะไร เขาคอมเมนต์อะไรมานะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าใจลูกค้าพอลูกค้าอาจจะคอมเมนต์มาใน Facebook คุณอาจจะเปิดเข้าไปดูโปรไฟล์ของเขา สมมติเขาเปิดเป็นสาธารณะได้ เราก็ดูว่าเออเขามีไลฟ์สไตล์แบบไหน เขาทำงานอะไรอยู่เขาอยู่แถวแถวไหน ครอบครัวเขาเป็นยังไง บ้านเขาประมาณไหน เขาไปเที่ยวญี่ปุ่น เที่ยวเกาหลีอะไรแบบนั้นทำให้เราเข้าใจมากขึ้น พอเห็นภาพไหมครับ นี่พอผมให้ไอเดียคุณคุณอาจจะทำให้คุณเนี่ยนึกออกว่าเอออะไรที่สามารถเก็บข้อมูลลูกค้าได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อสุดท้ายครับ คุณอาจจะใช้กลุ่ม ไลน์ ก็ได้ ถ้าคุณมี ไลน์ โอ เอ อยู่แล้ว หรือมี Facebook กลุ่มอยู่แล้วก็ลองไปเข้าไปดูข้างในไปส่องดูว่าเออเขาคุยอะไรกัน เขาคอมเมนต์เขาบ่นอะไรกัน ถ้าคุณไม่มีหรือกลุ่มคุณไม่ใหญ่พอ คุณอาจจะไปจอยกลุ่มอื่น ๆ ที่มีธุรกิจคล้ายๆ กับคุณก็ได้ในกลุ่ม Facebook หรือกลุ่ม ไลน์ เพื่อจะไปแอบส่องดูข้อมูล ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ ไปศึกษาข้อมูลว่าเออคนที่เป็นกลุ่มคนคล้ายๆ กับลูกค้าเราเนี่ยเขาเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างเขาชอบเรื่องอะไรเขามีปัญหาเรื่องอะไร ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยคุณในการสร้าง Customer Persona ได้พอคุณทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถสร้าง Customer Persona ได้ หน้าหน้าจอนี้ก็คือตัวอย่างของ Customer Persona ครับ ผมทำให้คุณเห็นก่อน เนี่ยเป็นผมสมมุติว่าผมขายครีมกันแดด นี่คือ Customer Persona ครับ คุณเมย์ผมทำให้ชัดเจนเลยนะครับเขาเป็นหัวหน้า น่าจะเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้บริหารนี่แหละ แล้วก็มีรายได้ระดับหนึ่งห้าหมื่นถึงแสนบาทนะครับ ก็ยังโสดหรือบางทีก็แต่งงานแต่ยังไม่มีลูกเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในในเมืองนะฮะผมก็เนี่ยเป็น intro แต่ถ้าคุณดูเนี่ยนี่เป็นหัวข้อที่คุณนำไปใช้ได้เลย ข้อมูลเบื้องต้น demographics เห็นไหมครับ พฤติกรรมการซื้อ พฤติกรรมการใช้ชีวิต lifestyle interest เขาความต้องการและปัญหาคุณเมย์เนี่ยเขาต้องการครีมกันแดดที่ซึมได้เร็วไม่เหนียวเหนอะหนะเขาแต่งหน้าด้วยก็ต้องทำให้มันไม่เป็นคราบ แล้วก็ต้องมี เอส พี เอฟ สูงๆ แล้วถ้าจะถ้าจะให้ดีเนี่ยมีบำรุงผิวในตัวยิ่งดีใหญ่เห็นไหมครับเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารวบรวมมา ช่องทางการซื้อคุณเมย์ลูกค้าในฝันของผมเนี่ยเราดูทุกช่องทางส่วนใหญ่ใช้ Facebook ไอ จี TikTok ในการหาข้อมูลแต่ซื้อจริงไปซื้อใน Shopee Lazada เพราะได้ส่วนลด ติดตามโปรโมชั่นใน Facebook ใน ไอ จี ของของเพจของเราเห็นไหมครับ เราเขียนอะไรแบบนี้ก็มาทำให้มันชัดเจนมากขึ้น และยิ่งคุณทำนึกออกเลยนี่หน้าตาคุณเมย์เป็นประมาณแบบนี้ แต่งตัวแบบนี้เวลาที่คุณทำโพสต์ทำวิดีโอทำคอนเทนต์เนี่ยมันจะกระแทกหน้าคุณเมย์ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเพราะเราจินตนาการแล้วว่าเราจะทำคอนเทนต์นี้เพื่อใครนะครับผมก็มีสรุปนี่อาจจะเขียน Key Message ในคอนเทนต์เลย กันแดดที่เข้าใจผู้หญิงทำงานต้องเบาบางไม่มันไม่เป็นคราบ แต่งหน้าติดทนเห็นไหมครับ มันจะทำให้คุณมีไอเดียในการทำคอนเทนต์ได้ดีมากขึ้น และนี่ก็เป็นอีกตัวอย่าง Customer Persona ที่คุณสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยดูจากเทมเพลตนี้ครับ นี่เป็นตัวอย่าง Customer Persona นะครับ เดี๋ยว Customer Journey เดี๋ยวผมทำแยกไปทำอีกวิดีโอตัวหนึ่ง สมัยใหม่นี้ Customer Persona ก็ทำได้ง่ายมากขึ้น คุณสามารถใช้ Gen เอ ไอ อย่างเช่น ChatGPT หรือ Gemini มาช่วยตั้งต้นขึ้นมาก่อนก็ได้ แต่อย่างน้อยคุณต้องเข้าใจคอนเซปต์ก่อนว่า Customer Persona คืออะไร เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ออกมาทุกอาทิตย์ ถ้าคุณสนใจ กดติดตามได้เลยครับ